โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาดราฟโลโก้กันต่อนะคะ ด้วยการใช้โปรแกรม Photoshop นะคะ ก็เดี๋ยวเลือกต้นแบบนะคะ เป็น logo ของคุณดอใช่ไหมคะนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อันดับแรกเนาะก็ไฟล์ new นะคะใน Photoshop เลือกขนาดงานนะคะ อันนี้เลือกง่ายดีชอบเลือกเป็น photo แล้วแต่เวอร์ชันที่คุณใช้เหมือนเดิมนะคะเซตเป็น5คูณ5นิ้ว อันนี้ง่ายสุด นะคะ แล้วก็ไฟล์ Open นะคะ ไฟล์ของเพื่อนที่วาดไว้นะคะ เป็นตัวนี้ นะคะ คุณเพื่อนนะคะทำเป็นรูปไดโนเสาร์ส่งมาให้ค่อนข้างจะแบนทีเดียว <laughs> เดี๋ยวเราจะ crop เอาเฉพาะส่วนที่เราจะ draft นะคะ ใช้ selection นะคะ selection ตัวที่2ถัดจาก move to ตรงนี้นะคะ crop ลากไป Ctrl C นะคะ กลับมาหน้าที่เราจะทำงานแล้วก็ Ctrl V ลงไปนะคะ ได้แล้ว ทีนี้เนี่ยตอนนี้ logo มันไม่สมส่วนนะคะ ตอนนี้อาจารย์ใช้ Ctrl T เช่นเดียวกับคำสั่งใน คนละคำสั่งเนาะ ถ้าหากว่าเป็นใน Illust เนี่ย Transform จะใช้ตัว E นะคะ แต่ว่าถ้าใน Photoshop ใช้ Ctrl T ถ้าได้ขนาดที่ต้องการแล้วกดโอเค เห็นไหมคะ ว่าภาพที่ส่งมาเนี่ยมันไม่สมส่วนนะคะ เราจะทำให้มันสมส่วนด้วยการใช้ Ctrl T เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะคะ เอาเมาส์ลากไปที่จุด point ตรงนี้นะคะ ลากออกมานะคะ เราก็จะได้ภาพที่สมส่วนละ นะคะ คุณก็ลองขยับดู เอาแค่ให้พอที่เราจะ รับได้ ค่ะ กด Enter Ctrl T อีกทีนึงนะคะ พอหมุนโอเคค่ะ ทีนี้เราก็ลองดูภาพนะคะ ว่าน่าจะใช้เชฟอะไรประมาณไหนบ้าง ที่แน่ๆมีวงกลมนะคะ การทำงานใน Photoshop เนี่ยมันจะทำงานเป็น layer เป็นชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยพยายามแยก layer ไว้ก่อนจะง่ายที่สุดนะคะ แต่ละ shape แต่ละชิ้นเนี่ยก็คนละ layer ไว้เลย แต่ว่าถ้าใน AI เนี่ยมันสามารถทำงานได้ใน layer เดียวนะคะ แล้วเราก็ arrange back arrange front ได้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทำงานเป็น layer ค่อยๆทำไปนะคะ ตัวแรกที่เราจะทำก็น่าจะเป็น ตัว วงกลมละกันนะคะ วงกลมเนี่ยก็จะมี shape ให้อยู่แล้วนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ คุณก็ไปเลือกเลยวงกลมนะคะ อย่างที่บอกว่าเราควรทำงานแยก layer ไว้นะคะ New Layer อยู่ตรง นี้นะคะ Create New Layer อยู่ข้างๆกล่องถังขยะตรงนี้นะคะ ด้านขวามือคลิกเลยค่ะ จะเกิด layer 2 ขึ้นมา ตอนนี้เราทำงานที่ layer 2 แล้วนะคะ หรือว่าเนี่ยถ้าไม่แน่ใจเราก็คลิกไปใกล้นี่ layer 1 layer 2 ตอนนี้อยู่ layer 2 แล้ว นะคะ กด Shift ค้างไว้นะคะ จะได้วงกลมที่ค่อนข้างสมมาตร ตอนนี้เลือกเป็นสีเขียวอยู่นะคะ คุณจะเลือกสีก่อนก็ได้หรือว่าลองวาดไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนสีทีหลังก็ได้นะคะตอนนี้เนี่ย Photoshop นะคะเวลาวาดไปแล้วเนี่ยมันจะติด อันนี้นิดนึงเห็นไหมคะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆตัวนี้มันจะทำให้เราทำงานได้ค่อนข้างยากนะคะเวลาที่เราจะเปลี่ยนสีหรือว่าเปลี่ยนอะไรต่างๆเราใช้ยางลบนะคะ คลิกไปที่เขาครั้งหนึ่งนะมันจะขึ้นคำเตือนแบบนี้ให้เรากดโอเคนะคะทีนี้เนี่ยมันจะทำงานค่อนข้างง่ายขึ้น นะคะทีนี้เราจะเปลี่ยนสีเขานะคะกด Ctrl ค้างไว้เอาเมาส์ไปชี้ที่กล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะตรงกล่อง layer เห็นไหมคะถ้าเรากด Ctrl ค้างไว้เนี่ยเมาส์มันจะขึ้นเป็นรูปมือแล้วก็มี เส้น selection สี่เหลี่ยมขึ้นให้นะคะแล้วก็คลิกไปทีหนึ่งสังเกตตรงหน้าตรงนี้นะคะหน้าที่เราทำงานเนี่ยจะขึ้นเป็นเส้นประให้เส้น selection ให้แล้วนะคะเลือกเป็นสีที่เราต้องการจะเทอันนี้อาจารย์ไม่แน่ใจว่าเขาต้องการสีอะไรเลือกสีม่วงไว้ก่อน นะคะได้พื้นที่จะทำงานแล้วเลือกถังสีนะคะถังสีตรงนี้บางคนอาจจะเป็น gradient ขึ้นก่อนแล้วก็คลิกเข้าไปนะคะมันจะมีถังสีอยู่ด้านล่างนะคะ Paint Bucket Tool นะคะก็เทลงไปเห็นไหมคะเป็นสีม่วงแล้วเมื่อไหร่ก็ตามขึ้นเส้น selection นะคะเวลาที่เราจะทำงานใหม่เนี่ยให้เรากดเอา selection ตัวเก่าออกก่อนด้วยการกด Ctrl D นะคะ Ctrl D เส้นก็จะหายไป เลือก Move to ค้างไว้หรือกดตัว V ค้างไว้นะคะก็จะทำให้เคลื่อนย้ายได้นะคะแล้วก็ไม่ไปทำลายงานส่วนอื่น ทีนี้เราได้วงกลมแล้วนะคะเราจะเอาวงกลมไปซ่อนไว้ข้างหลังก่อนนะคะด้วยการที่มาเลื่อนที่กล่อง layer ตรงนี้นะคะแล้วก็เลื่อนไอตัว EPS ตัวแรกนะคะลงไป นี่ไว้ใต้ layer 1นะวงกลมไปไว้ใต้ layer 1ตรงนี้ ต่อไปค่ะเราก็จะมาวาดตัว ไหนก่อนตัวไดโนเสาร์นะคะก็ ใช้นะคะ new layer ขึ้นมาอย่างที่บอกว่าเราจะไม่วาดลงไปใน layer 1เลยถ้าเราวาดไปใน layer 1เลยนะคะทำให้ดูก็ได้ นะมันก็จะ ไปทับทีนี้เราจะแก้ไขอะไรไม่ได้ละ นะคะ โอเคทีนี้เราจะวาดตรง layer 2ที่เราสร้างขึ้นมา ตอนนี้นะคะเราจะวาดตัว B ตัว B ไม่น่าจะมี shape ตัวไหนที่นะคะเป็นตัว B เราต้องใช้ Pen Tool ในการวาดเองนะคะ ก็ Ctrl บวกขึ้นมาเพื่อเห็นภาพชัดเจนนะคะสุด นะคะ แล้วก็ดึง จุดแล้วก็ดึงไปตามเส้นโค้งนะคะ นะคะแล้วก็เวลาใช้ Pen Tool นะคะพยายามให้จุดแรกกับจุด สุดท้ายบรรจบกันเนาะมันก็เหมือนเราวาดเชฟขึ้นมาหนึ่งอันนะคะเสร็จแล้วถ้าได้ตรงนี้แล้วเนี่ยใน Photoshop นะคะมันจะ ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้เพราะว่ามันยังเป็นแค่เส้นธรรมดานะคะเราจะทำงานใน Photoshop จะเทสีทำไม่ได้ต้องทำให้มันเป็นเส้นพาธก่อนนะคะทีนี้เราได้เส้นตรงนี้ที่บรรจบกันแล้วนะคะ ให้เรามาที่กล่อง layer นะคะตรงนี้จะมีคำว่า Layer Channel แล้วก็ Path ตรงนี้นะคะคลิกไปที่ Path แล้วก็มองมาด้านล่างกล่อง layer นะคะจะเห็นวงกลมที่เป็นเส้นปะ คลิกเข้าไปเลยค่ะตอนนี้สังเกตว่าตรงพื้นที่ที่เราทำงานตัว B เมื่อกี้กลายเป็นเส้น selection แล้วเรียบร้อย นะคะกลับมาที่กล่อง layer ค่ะ แล้วให้แน่ใจนะคะว่าเราอยู่ layer ใหม่นะคะไม่ได้เทสีลงไปทับ layer เดิม ทีนี้ทำการเทสีค่ะเลือกสีก่อนเนาะเอาไดโนเสาร์ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเอาสีอะไรนะคะเลือกสีให้ก่อนก็เป็นสีเขียวนะคะแบบนี้ โอเคค่ะเพื่อนมีเส้นขอบด้วยเนาะเวลาเป็นตัวการ์ตูนเวลาเป็นเส้นขอบแล้วมันจะน่ารักนะคะก็ไปที่ edit stroke นะคะแล้วก็เลือกเส้นขอบสีดำคลิกลงไปตรง color ตรงนี้เลือกเป็นสีดำนะคะปรับขนาดเส้นได้นะคะตรงนี้ ว่าจะเอาความหนาเท่าไหร่นะคะอันนี้เซตไว้ที่ประมาณ3นะคะ กดโอเคเห็นไหมคะมันก็จะมีเส้นสีดำขึ้นให้นะคะ Ctrl D เอาเส้น selection ออกนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำงานกันใหม่ เราลากตัวนี้ลงไป ไว้ใต้ภาพค่ะสังเกตถ้าเราปิดตาตัวนี้เห็นไหมคะเราก็จะได้แบบ ตอนนี้อันต่อไปที่เราทำงานนะคะก็คือตัว หางแล้วกันนะคะ ใช้ Pen Tool เหมือนเดิมค่ะ คลิกค้างแล้วก็ลากนะคะแล้วก็ให้ปิดที่จุดเดิม โอเคค่ะมาที่กล่อง layer เลือกให้มันเส้น path นะคะกลับมาที่ layer นะคะ New Layer ขึ้นมาใหม่นะคะ จะใช้สีเขียวสีเดิม เมื่อกี้นะคะแล้วก็เลือกถังสี โอเคค่ะเทสีลงไปเขียวเดียวกันต้นเนี่ย ขอดูแป๊บนึงนะคะ ตอนน่าจะคนละสีนะคะก็ ตอนนี้ยังเป็นเส้น selection อยู่ยังเลือกสีใหม่ได้ นะคะโอเค เทสีใหม่ทับลงไปค่ะได้แล้ว นะคะ ตอนนี้ สังเกตเห็นมีเส้นเกินมานิดนึงนะคะ ใน Photoshop ง่ายมากเลยค่ะสามารถใช้ยางลบลบออกได้เลย นะคะ สังเกตว่าเวลาที่เราทำงานกันคนละ layer เนี่ยนะคะเราสามารถขยับหา ได้อย่างเป็นอิสระ นะคะทีนี้เราจะใส่เส้น stroke นะคะกด Ctrl นะคะแล้วก็กดตัวนี้ให้เส้น selection ขึ้นมาใหม่ edit stroke นะคะ เลือกเป็นสีดำไซส์ต้องเท่ากันนะคะ โอเคค่ะเป็น3พิกเซลนะคะได้ละ นะคะ ใช้ move tool ในการขยับไปมานะคะ เลื่อนมาไว้ นะคะใต้ภาพที่เราจะดาบ Ctrl ลบนะคะแล้วก็ ทำการ Pen tool นะคะ ตัววัตถุต่อไป ทำให้เป็นเส้นพาร์ทนะคะ ได้แล้ว ตรงนอมันน่าจะสีเทา เลือกสีนะคะเลือกถังสีแล้วก็ นิดนึงนะคะกลับไปที่ layer นะคะอย่าลืม new layer ก่อน นะคะเทสีลงไป edit stroke นะคะปรับเป็นสีดำ โอเค ได้แล้วนะคะ Ctrl D ค่ะ ตรงกล่อง layer ย้ายนอมันลงมานะคะเหลืออะไรอีก ลูกตา ลูกตาน่าจะเป็นวงกลมนะคะใช้ shape วงกลมแล้วก็ตัดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเลือกสีขาวนะคะ แล้วก็เลือกวงกลมขึ้นมา โอเคนะคะอย่างที่บอกว่า เราต้องเอายางลบมาลบเส้นนะเส้นพาร์ทตัวนี้ออกก่อนเราจะได้ทำงานตัดมันได้ นะคะเอายางลบลบไปทีหนึ่งกดโอเคนะคะทีเนี้ย ตัวนี้เราจะใช้ selection ตัวนี้นะคะในการตัดวงกลม เลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ มาควีน นะคะสังเกตว่า Active ให้อยู่ใน layer เดียวกันนะคะ ลบออกแล้วนะคะ Ctrl D อันนี้อาจารย์อาจจะทำแบบเร็วๆนะคะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะรวบรัดนะคะถ้าไม่ทันย้อนกลับแล้วก็มาฟังใหม่ได้นะคะ ได้แล้วนะคะน่าจะได้ลูกตาประมาณนี้นะคะให้เส้น selection กลับมาใหม่กด Ctrl นะคะแล้วก็ไปกดที่กล่อง ตรง layer แบบนี้นะคะ Edit Stroke เลือกเป็นสีดำ นะคะ เลือกสี กดโอเคนะคะ ใน layer เดียวกันนะคะเพราะว่าเราจะเอาลูกตาไปด้วยกัน ตอนนี้ดูจากกล่องสีตรงนี้แล้วมันเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ วาดลูกตาสีดำลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะให้ตาดำกับตาขาวมันอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คลิกที่นะคะ layer ตัวนี้ กด Shift นะคะ เลือก layer 3นะคะ แล้วก็ใช้ลิงก์เห็นไหมคะ ตรงใต้กล่อง layer จะมีลิงก์ layer แบบนี้นะคะ พอกดปุ๊บมันจะเป็นโซ่ติดกัน ตาดำกับตาขาวจะไปด้วยกันแล้วนะคะ ลากมันมาไว้ใต้รูปค่ะ ทีนี้เราก็ทำงานในส่วนต่อไปนะคะ เหลือตรงไหนอีก กากบาทตรงหน้านะคะ กากบาทตรงหน้าน่าจะต้องใช้ สี่เหลี่ยม2อันนะคะ ตอนนี้เราต้อง ทำบน layer ใหม่ โอเค นะ Ctrl T นะคะ Ctrl T ในการหมุนมันนะคะ แล้วก็ปรับไซส์ กด Enter นะคะ Ctrl T ทุกครั้งต้องกด Enter ถ้าได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะทำการ Copy ชิ้นนี้ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เลือก Move to ก่อน นะคะ กด Alternate ค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากออกมา Ctrl T นะคะ หมุนกลับ นะคะ กดตัว V หรือว่าใช้ Move to นะคะ Apply ก่อนกดตัว T ทุกครั้งต้องกด Enter เนาะ ได้แล้วนะคะ ให้2อันนี้ติดกันนะคะ ก็ คลิกที่ตัว ล่างก่อนนะ กด Shift เลือกตัวบนนะคะ กดลิงก์นะคะ ให้ติดกันแบบนี้ ทีนี้ก็จะไปด้วยกันละ กดตัว T นะคะ ปรับขนาด แล้วก็หมุน กด Enter นะคะ ทีนี้ มีตัวอะไรอีกที่เรายังไม่ได้ทำ แขนมันนี่น่าจะเป็นวงกลมตัดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องใช้สีเดียวกับ ตัวก็คือสีเขียว โอเค นะคะ ใช้วงกลมนะคะ เลือกสีเราเป็นสีเขียวจากตรงนี้เมื่อกี้ นะคะ แบบนี้ไม่เป็นเขียว นะคะ Ctrl Z อีกทีเลือกสีเขียว ไม่มา กดตัวนี้ทีนึง เดี๋ยวเราต้องทำการ new layer ขึ้นมาก่อนนะคะ โอเค เขียวมาแล้วค่ะ ลืม new layer ทีนี้ใช้ยางลบนะคะ ลบ มันถึงจะตัดได้นะคะ ใช้ move tool ในการขยับ ทำให้เป็นเส้น selection ก่อน นะคะ แล้วก็ใส่ stroke ก่อน edit stroke สีดำ กดโอเค โอเคนะคะ Ctrl D ใช้ marquee ในการตัดตรงดีนะคะ ไม่ได้ตรง นี่เราจะได้แขนละ นะคะ เราได้แขนแล้ว อันต่อไปเหลืออะไรอีกคะ เหลือ ลูกไฟตรงนี้เนาะแล้วก็สามเหลี่ยมเดี๋ยวเอาสามเหลี่ยมก่อนละกันค่ะไฟเราค่อยทำทีหลัง สามเหลี่ยมมีอยู่แล้วนะคะใน Photoshop มาที่ Shape นะคะ เลือก Custom Shape ด้านล่างสุดนะใน Photoshop เนี่ยจะมี Shape ให้เลือกค่อนข้างเยอะ นะคะNew Layer ขึ้นมานะคะแล้วก็ไปคลิกตรง Shape ตรงนี้นะคะ ด้าน Toolbar เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับ Option Bar ที่อยู่ด้านบนเสมอนะคะตรงนี้คลิกเข้าไปมันจะมี Shape ให้เลือกเยอะเลยใครไม่เจอตรงนี้นะคะไปที่เฟืองด้านข้างๆนะคะแล้วก็เลือกเป็น All แบบนี้นะคะกดโอเคมันก็จะขึ้นมาให้ทั้งหมดแต่ทีนี้ของอาจารย์นะเลือกไว้อยู่แล้วนะคะมันก็เลยขึ้นมาให้หมดอยู่แล้ว ทีนี้เราจะไปสามเหลี่ยม นะคะสามเหลี่ยมสีเหลืองละกันนะคะ ก็วาดลงไปเลยกดชิปนะคะกดชิปจะทำให้มันมีความสมมาตรนะคะเลือก Move to Ctrl T นะคะแล้วก็หมุน กด Enter นะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องวาดซ้ำนะคะ กด Alternate ค้างไว้นะคะสังเกตว่า หน้าตาของตัว Circle ตรงนี้จะเปลี่ยนนะกด Alternate ค้างไว้คลิกแล้วก็ลากออกมานะคะ Ctrl T หมุนนะคะให้อยู่ในมุมที่ เราถูกใจกด Enter นะคะ Ctrl T กด Alternate ค้างไว้นะคะ Ctrl T ขยับมันหมุนนิดนึงตรงนี้จะทำให้มันเป็นแผงใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้สามเหลี่ยมมันเป็นสมมาตรเนาะมันจะยังไม่โค้งตามเส้นให้เราแต่อันดับแรกเราต้องเรียงมันก่อนนะคะก็ Alternate มัน นะหรือทำการ Copy มันออกมานะกด Alternate ค้างไว้ลาก กี่อันนะคุณใช้4อัน กด Alternate ค้างไว้ลาก เห็นไหมคะเนี่ยถึงบอกว่าเวลาเรียงมันจะไม่โค้งไปตามเส้นเพราะว่ามันสี่เหลี่ยมฐานมันจะเป็นเส้นตรงนะคะทีนี้จะทำให้มันโค้งได้ยังไง นะคะเอายางลบมาลบก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้มันจะขึ้นเป็นเส้นแบบนี้นะคะยางลบมาลบ โอเค เดี๋ยวถ้าเราได้เรียนคอมพิวเตอร์กราฟิกเราจะเข้าใจมันมากขึ้น นะคะโอเค โอเคนะคะเลือกให้ครบทุกอันเลย เอายางลบลบทุกอันเลยนะคะเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็น Smart Shape ธรรมดาละนะคะที่เราทำงานกับมันได้ ทีนี้สามเหลี่ยมนะคะ4ตัวนี้ก็คือตั้งแต่ Shape Copy 2จนถึง Shape Copy 5ใช่ไหมคะกด Shift นะคะเลือกทั้ง4ตัว นะแล้วก็เราจะทำให้มันโค้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เชื่อมให้มันติดกันก่อนนะคะ ถ้าง่ายที่สุดก็คือคลิกขวาแล้ว merge layer เลยนะคะ ตอนนี้มันกลายเป็น layer เดียวละตรงนี้นะคะ แล้วใช้ Ctrl T นะคะ ขยับไป บนเส้นที่เราต้องการก่อน นะคะ ใช้ตัวนี้ลากมันลงมา แต่ว่าความจริงอันนี้มันจะเห็นชัดตอนที่คุณใช้เส้นจริงๆนะคะ สังเกตนะคะ มองขึ้นไปด้านบน นะคะ มันจะมีเส้นเหมือนตาข่ายอยู่ตรงนี้คุณคลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะมีตาข่าย ทีเนี้ยมันก็จะทำให้ ขยับได้อย่างอิสระมากขึ้นนะคะไปตามเส้นโค้ง เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยปรับอีกทีตอนที่เรา เปิดตาตัววงกลมพื้นหลังนะคะ กด Enter ได้แล้วนะคะ ทีนี้เหลือแค่ไฟเนาะ เหลือเท้าใช่ไหมคะ ขอดูหน่อย นะคะ layer 1นะคะ คือตัวงานจริงนะ เราจะปิดตา เห็นไหมคะ ก็จะได้งานที่เราทำไว้เมื่อกี้ แล้วก็ค่อยมาขยับ อันนี้ทำให้ดูแบบ เร็วๆนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน คุณ รีเพย์ฟังซ้ำนะคะ โอเค จะทำงานตัวไหนนะคะ เราสามารถเอาเมาส์ชี้ไปที่ตัวนั้นนะคะ คลิกนะคะ แล้วก็คลิกขวาเลือกเห็นไหมคะ เชฟ1ขยับได้ เนี่ยค่ะ คลิกขวา ขยับได้ เลือกตัวนี้ นะคะ ขยับได้ทีนี้เราจะทำให้มัน เข้าไปกับโค้งตรงนี้ดีๆนะคะ Ctrl T นะคะ เลือกตาข่ายข้างบน เราขยับมันดูนะคะ โอเคค่ะ กด Enter น่าจะเข้ากับโค้งได้ดีละนะคะเหลืออะไรอีก เหลือเท้าเขาใช่ไหมคะ ก็ มาคลิกที่ตัวจะได้รู้แล้วว่าตัวอยู่ตรงไหนนะคะ จะได้เอาเท้า ไว้ข้างใต้นะคะ ก็ New Layer ขึ้นมาใต้ตัวเขา น่าจะเป็นวงกลมใช้สีดำแล้วกันนะคะ นะคะพอวาดลงไป ได้เท้าแล้วนะคะ เรียบร้อย ใช้ยางลบลบเส้นออก โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เรียบร้อย เหลืออะไรอีกคะ เหลือไฟเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็พิมพ์ปากเขา แล้วก็เป็นตัวอักษรที่เป็นลูกเล่นที่เป็นชื่อร้านนะคะ รูปไฟนะคะ เราก็จะไม่เสียเวลาในการวาดนะคะ เราเข้าไปดูว่าใน Custom Shape เนี่ยมีอะไรให้เราเลือกบ้างที่มันหน้าตาคล้ายๆไฟ นะคะอาจารย์เลือกตัวนี้นะคะ ที่เป็นใบไม้ แล้วก็เลือกสีแดง เลือกสีแดง นะคะ new layer ขึ้นมาก่อนนะคะ วาดลงไปตรงนี้ ได้แล้วนะคะ Ctrl T นะคะ ให้ดูเป็นไฟ ดัดแปลงเอานะคะ ใช้ยางลบเห็นไหมคะ มันสังเกตมันจะมีเส้นบางๆไปอยู่แบบนี้นะคะ เอายางลบคลิกไปทีเดียวมันก็จะหาย เราจะทำไฟให้มันเหมือนจริงอีกนิดนึงนะคะ ก็กด alternate ใช่ไหมคะจำได้ใช่ไหมคะ ลากมันออกมาก่อนเนาะ นะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นเส้น selection control แล้วคลิกไปที่กล่องแบบนี้ นะคะ เลือกสีส้มเข้ามา กดถังสีนะคะ แล้วก็เทสีเข้าไป เลือก move to Ctrl D Ctrl T นะคะ ขยับออกมาได้สีส้มใส่เข้าไป แบบนี้นะคะ กด enter ค่ะ เนาะก็น่าจะได้ไฟหน้าตาประมาณนี้ ใช้ Ctrl T นะคะในการปรับนิดนึง แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือชื่อนะเลื่อนไปไว้ <coughs> บนสุดก็ได้นะคะ ชื่อน่าจะเป็นสีดำหรือสีอะไรแล้วแต่คุณนะ อันนี้เลือกเป็นสีดำไว้ก่อนนะคะ มาที่ตัว T นะคะ แล้วก็พิมพ์ D O L L ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เลือก move to พิมพ์ชื่อเสร็จแล้วเลือก move to นะคะ Ctrl T เหมือนเดิมนะคะ ในการย่อขยาย อ๋อ จะเอาไว้เป็นปากตรงนี้ใช่ไหม เราขยับตัว ไม่แน่ใจว่าคุณอยากได้ตัวหนาตัวบางนะคะ ก็มาที่ตัวโฟลเดอร์ด้านบนตัวนี้นะคะ คลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะสามารถปรับตัวหนาตัวบางได้ นะคะ เป็นตัวหนาแล้วกันนะคะ เลือก move to ให้กลับมาเป็นหน้าจอปกติเพื่อเช็ค งานนะคะ ถ้าได้ที่ถูกใจแล้วกดโอเค ประมาณนี้นะคะ ความจริงก็เสร็จแล้ว Ctrl ลบนะคะ เพื่อดูรายละเอียดโดยรวม แต่นี้เนี่ยในตัวไดโนเสาร์เนี่ยมันน่าจะมีลูกเล่นเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เราก็อย่างที่บอกคลิกขวาที่ตัวไดโนเสาร์มันคือ layer 2เพราะเราไม่ได้ตั้งชื่อไว้นะคะ เราจะทำแบบเร็วๆ มันก็จะมาละด้านนี้มา Active ที่ layer 2ให้เราคลิกขวาคลิก Ctrl นะคะ แล้วก็คลิกไปที่กล่องแบบนี้เพื่อให้เกิดเส้น layer นะคะ เราจะไล่ gradient ในตัวให้มันมีเงาใช่ไหมคะ ไปที่ถังสีนะคะ มันจะมี gradient อยู่นะคะ เราก็เลือก gradient tool ตัวนี้นะคะ มองขึ้นไปด้านบนที่บอกว่ามันจะสัมพันธ์กัน ดับเบิลคลิกเข้าไป นะคะ ก็ไปเลือกสีนะคะ เลือกสีโดยการที่ดับเบิลคลิกเข้าไปตรงถังสีเล็กๆตรงนี้นะคะ นี่คือสีเดิม อยากจะทำสีที่ให้ดูมีเฉดเงาหน่อยก็นะคะ เลือกตัวถัดไป ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะให้เราเลือกสีที่มันเข้มขึ้น แบบนี้นะคะ กดโอเคนะคะ โอเคครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ทำการคลิกค้างแล้วก็ลากไปเลย นะคะ เห็นไหมคะได้แล้ว โอเคน่าจะได้แล้วนะคะ คลิกค้างแล้วลากเลยนะคะ น่าจะต้อง edit แล้วก็ stroke อีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วย สีดำ โอเค ประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่า เป็นอย่างที่คุณต้องการหรือเปล่า <laughs> นะคะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ เพิ่มความสมจริงเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ด้วยการสร้างวงกลมซ้อนเข้าไปข้างหลัง เนาะ ดูดสีตัวนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราอยากได้วงกลมข้างหลังที่มันเข้มขึ้น ก็มาเลือกเข้มขึ้นกดโอเคนะคะ เลือกเชฟวงกลม นะคะ ได้แล้ว กดตัว V นะคะ move to เพื่อที่ทำการลาก แบบนี้ค่ะ อันนี้แบบเร็วๆ แล้วก็แบบง่ายๆนะคะ อาจจะต้องไปปรับตัวไดโนเสาร์หรือว่าอะไรของคุณอีก นะคะ ก็ลองเล่นกันดูนะคะ อันนี้เอาแบบง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะคะ